โอเคมาต่อกันนะครับ <coughs> ก็เป็นตัวแปรสุดท้ายแล้วนะครับ ของปริมาณทางฟิสิกส์อันนี้เนาะก็เป็นเรื่องของความเร่งนะครับ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า acceleration นะครับ ใช้ vector a เนาะก็ตามตัว acceleration ใช่ไหมตัว a นะครับเดี๋ยวมาดูว่านิยามของความเร่งนะครับคืออะไรเนาะความเร่งโดยนิยามนะครับคือความเร็ว ที่เปลี่ยนแปลงไป นะครับต่อหนึ่งหน่วยเวลา ต่อหนึ่งหน่วยเวลา เน้นย้ำนะครับ มันเป็นความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไปนะ ไม่ใช่ความเร็วอย่างเดียวนะครับ ความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไป มันคือ delta V นะ ไม่ใช่ V นะครับ เออ ไม่ใช่ V อย่างเดียว เอ๊ะ คล้ายๆกันเนาะ แต่ไม่ใช่นะครับ เพราะ delta V มันคือ v 2ลบ v 1ใช่ป่ะ เออ แต่ v คือ v ตัวเดียวนะครับ และความเร็วเนี่ยมันเป็นปริมาณทางเวกเตอร์ถูกไหม ดังนั้นอันนี้เป็นปริมาณอะไรครับ เวกเตอร์แน่นอนถูกป่ะ เป็นปริมาณเวกเตอร์แน่นอน เนาะ โอเค หน่วยล่ะ หน่วยจะเป็นเมตร per sec ยกกำลังสองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูเป็นตัวสมการกันบ้างว่าเป็นอย่างไรนะครับ ตัว A เนาะ โดยนิยามความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไป ก็คือ delta V ถูกไหมครับ เนาะ หาร 1หน่วยเวลา ต่อ1หน่วยเวลาก็ delta t นะครับ หรือเขียนอย่างนี้ก็ได้ v 2ลบ v 1ใช่ป่ะ หาร t 2ลบ t 1ก็ได้นะครับ เห็นไหมต้องมีเวกเตอร์เสมอนะครับ ความเร่งเป็นเวกเตอร์เสมอ มันคือความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไป ไม่ใช่อัตราเร็วนะ ความเร็วเน้นย้ำนะครับเนาะ RA ความเร่งใช่ไหม เมตร per sec กำลังสอง เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทำไมหน่วยมันเป็นเมตร per sec กำลังสองเนาะ delta V นะครับ เป็นความเร็วที่เปลี่ยนไป เนาะ อันนี้เป็นหน่วยเมตร per sec ถูกไหมครับ แต่จะเห็นว่า เอ้ย delta V ตัวเนี้ยมันถูกหารต่อไปอีกด้วย delta t ซึ่งเป็นหน่วยของเวลาถูกไหมซึ่งเป็นหน่วย sec มันก็เหมือนเอาเมตร per sec หารด้วย sec อีก sec กับ sec มันก็เลยคูณกันเป็นกำลังเท่าไหร่กำลังสองแค่นั้นเองนะครับ ที่มาที่ไปของหน่วยเมตร per sec กำลังสองเนาะมาจากนี้นี่แหละนะครับ คือวิธีดูหน่วยก็ดูง่ายๆนะ ดูเหมือนคณิตศาสตร์ธรรมดาบวกลบคูณหารนะครับ อ่ะ มาดูตัวอย่างกันบ้าง ถ้าวัตถุมีความเร็วต้น 3 เมตร per sec ไปทางขวานะครับ สุดท้ายมีความเร็วปลาย 6 เมตร per sec นะครับ ไปทางขวาเหมือนกันเนาะ ในเวลา 3 วิจงหาความเร่งเฉลี่ยนะครับ เฉลี่ยก็คือคิด นะครับ ตลอดทางนั่นแหละ ไม่มีอะไรนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวขอเขียนเริ่มต้นก่อน นะครับ เนาะ ความเร็วต้นให้เป็น v 1แล้วกันเนาะ มันจะมีที่เขานิยมเขียนคือ v 1กับ u นะครับเนาะ เขียนยังไงก็ได้ 3 เมตร per sec นี้ก็ได้ หรือ u ก็ได้ เดี๋ยวจะมีตัวแปรที่เป็น u ที่เขาชอบใช้เหมือนกันนะครับเนาะ เนาะ หรือ u ก็ได้ ได้หมดนะ นะครับ แต่ในที่นี้พี่ขอเขียน v 1ก่อนแล้วกันเนาะให้คุณคุ้นไว้ก่อนมันใช้ u ได้นะครับเนาะเพราะเดี๋ยวต่อไปพี่จะเริ่มใช้ u บ้าง อ่ะ v 2ความเร็วปลายก็ไปทางขวา 6 เมตร per sec นะครับ ในช่วงเวลา 3 วิ โอเค เนาะช่วงเวลาปึ๊บ3 วิ หาความเร่งก็คือมันน่าจะเร่งเร็วขึ้นนะเนี่ย ใช่ไหมจาก3ไป6ใช่ไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน นี้นะครับ ความเร่งโดยนิยามคือ delta v by delta t ถูกไหมนะครับ หรือ v 2ลบ v 1หาร t 2ลบ t 1โอเค ซึ่งการให้3วิมาอย่างเงี้ย ความหมายคือว่า เออ t 1เป็น0แล้วกัน โอเคไหม แล้วก็ t 2เป็น3วิ ดังนั้นเวลาเขียน delta t แบบนี้ครับ มันคือ t 2ลบ t 1ถูกปะมันก็คือเอา3ลบ0เลย ก็คือใช้ช่วงเวลา3วิเลยเนาะจะได้ไม่งงนะครับ บางทีเขาไม่ได้ให้ t 1นะ ก็เป็นช่วงเวลาไปเลยนะครับ โอเค ทีนี้พวกนี้เป็นเวกเตอร์หมดเนาะพี่ให้ขวาเป็นบวกแล้วกันนะครับ เนาะก็มันไปทางขวา เวกเตอร์ A นะครับ ก็ไปทางขวาเหมือนกัน พี่กำหนดให้มั่วๆไปนะทางขวาแล้วกันนะสมมติก็เป็นบวก v 2 6ใช่ไหมครับ v 1เท่าไหร่3ก็ไปทางขวาหมดเนาะ เห็นปะไปทางขวาก็ติดบวก อันนี้ก็ติดบวกนะครับ เห็นไหม t 2ก็3ใช่ไหมลบ1ก็ลบ0แบบนี้ก็ได้ ก็เป็นเท่าไหร่6ลบ3เหลือ3ส่วน3 1นะครับเห็นไหม ความเร่งเป็น1เมตร per sec กำลัง2เนาะไปทางขวา ก็ถ้ามันติดบวกก็คือไปทางขวานะ ตามที่เรากำหนดเนาะนะครับ โอเค ต่อนะครับ ทีนี้ตัวอย่างต่อมา ถ้าวัตถุมีความเร็วต้น 4 เมตรไปทางขวานะครับ สุดท้ายมีความเร็วปลาย 10 เมตร per sec ไปทางขวาเหมือนกันนะ ในเวลา 10 วิจงหาความเร่งเฉลี่ยนะ ขอกรอบนะครับเพราะมันทำคล้ายๆกันนะครับกรอบมาเลย อ่ะ โอเค ตอนแรกเท่าไหร่ 4 ใช่ไหม ตอนหลัง 10 ไปทางขวาเหมือนกันเลย ชิวๆนะครับ แล้วก็เวลาก็ 10 วิใช่ไหม อันนี้เหมือนอยากให้ฝึกทำอะครับนะฝึกแทนค่าสูตรเฉยๆนะครับ อ่ะ ความเร่งก็ต้องจำนิยามเนาะ ความเร่งคือความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไป ต้องเป็นความเร็วที่เปลี่ยนแปลงนะ ไม่ใช่ความเร็วจุดใดจุดหนึ่งนะครับ มันต้องเอา v 2 v ปลายลบ v ต้นอ่ะ มันไม่ใช่ v เอา v ตัวเดียวมาใช้นะ เป็นไปไม่ได้นะครับ ก็คือเอา v 2ลบ v 1นี้ ใช่ไหมครับ t 2ลบ t 1อ่ะ โอเค ขวาบวก a อ่ะ v 2ก็10ใช่ไหมครับ v 1 4 t 2ลบ t 1อ่ะ10 v เหมือนกัน10ลบ4เหลือ6หาร10ก็0.6เนาะเดี๋ยวตอบเท่านี้ก็ได้ ได้หมดอ่ะแรงขวา เนาะ อะมาดูข้อล่างกันบ้าง ถ้าวัตถุมีความเร็วต้นเป็น4เมตร per sec ไปทางขวา แต่สุดท้ายวัตถุมีความเร็ว10เมตร per sec ไปทางซ้าย เฮ้ย เป็นยังไงของมันวะเนี่ยนะครับ สุดท้ายเนาะเออเป็นอย่างนั้นไป อะสมมติ ไม่รู้แหละ ตอนแรก4เมตร per sec ไปทางขวาก่อน แต่สุดท้ายวิ่งไปวิ่งมาปึ๊บ มันมีความเร็วปลาย เฮ้ยย้อนกลับมาทางซ้าย v 2เป็น10เมตร per sec เนาะสมมุติว่าเออความเร่งไปทางขวาก็ได้ไม่รู้เหมือนกันนะครับสมมติใช่ไหม เนาะซึ่งมันก็แปลกๆนะ <laughs> ไปทางขวาแต่ไม่เป็นไรเราสมมติไปก่อนเนาะอะ ในเวลาเท่าไหร่10 วิ โอเคหาความเร่งเฉลี่ยสินะครับอะจาก A นะครับความเร่งนิยามคือความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไปต่อหนึ่งหน่วยเวลาเนาะ นะครับอยู่ v สองลบ v หนึ่ง หาร t สองลบ t หนึ่งนะครับ โอเคเหมือนเดิมขวาบวกนะฮะ เนาะก็ปลด A ไอ้ปลดเวกเตอร์ของ A ออกเนาะมันก็จะเป็นขนาดของ A ละหรือจะใส่อย่างนี้ก็ได้นะได้เหมือนกัน นะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันจะไม่มีอัตราเร่งนะครับเออเนาะ มันมีความเร็วอัตราเร็วใช่ป่ะแต่มันไม่มีอัตราเร่งนะเราจะพูดว่าความเร่งเนาะหรือขนาดความเร่งเฉยๆนะครับอะใส่อย่างนี้ก็ได้ได้หมด v สองนะครับอะสิบใช่ไหมแต่ว่าระวังเฮ้ย v สอง เราให้ขวาเป็นบวก v สองมันไปทางซ้ายมันต้องติดลบแหละลบสิบถูกไหมครับ เนาะแล้วก็ลบ v หนึ่งลบ v หนึ่งคือสี่ซึ่งก็ติดบวกถูกปะสี่ติดบวกนี่เออเพราะมันเป็นทางขวาแล้วหาร t สองลบ t หนึ่งหารสิบนั่นแหละก็จะเป็นลบสิบสี่ใช่ไหมครับหารสิบ เนาะก็ลบหนึ่งจุดสี่ถ้าจะหารเนาะ เห็นไหม ก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันติดลบอะพี่ติดลบแสดงว่าไปทางซ้ายนะครับ โอเคไหมแสดงว่าความเร่งจริงๆอะเอ้ยไม่ใช่ทางขวานะ มันไปทางซ้ายซึ่งมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นเพราะมันเร่งไปทางขวาอยู่ดีเนาะเฮ้ยแล้วมันก็เหมือนวกกลับมา เออประมาณนั้นใช่ไหมมันวกกลับมาความเร่งก็ควรไปทางซ้ายเนาะเห็นไหม อะ ต่อไปถ้าวัตถุมีความเร็วต้น3เมตร per sec ไปทางขวาสุดท้ายมีความเร็วปลาย3เมตร per sec ไปทางซ้ายในเวลา3วิจงหาความเร่งนะครับ ก็เหมือนให้แทนค่าสูตรครับอันนี้เนาะ อะเราเพิ่มเราเริ่มพอเดาออกแล้ว <laughs> ว่ามันควรไปทางไหนใช่ไหมเริ่มมี sense อะประมาณนั้น อะตอนแรกสุดนะครับความเร็วต้น v หนึ่ง สามเมตร per sec ไปทางขวาสุดท้าย ความเร็วปลายสามเมตร per sec ไปทางซ้ายในเวลาสามวิ นะครับความเร่งเอ้ยความเร่งน่าจะไปทางซ้ายนะเนี่ยดูจากสภาพนะเออโอเคไหม อ่ะมา ก็ความเร่ง A นะครับจากนิยามเนาะ delta V by delta t เออต้องบอกว่าการสมมุติ A เนี่ยมันสมมุติทางไหนก็ได้นะแล้วแต่เรานะครับ เนาะ เดี๋ยวเครื่องหมายมันฟ้องเองว่ามันควรไปทางไหนนะครับ แต่หลักการอะต้องจำไว้ได้ว่าความเร่งนิยามคืออะไรนะครับความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไป ต่อหนึ่งหน่วยเวลานะครับอันนี้ต้องจำแม่นๆ โอเคพี่ให้ซ้ายเป็นบวกแล้วกันถามว่าพี่ทำไมให้ซ้ายเป็นบวก ให้ขวาเป็นบวกมาตลอดเลยแต่ละข้อเนาะเพราะว่าเรากำหนดให้ A เป็นไปทางซ้ายครับเห็นปะคือถ้าพี่กำหนดขวาบวกอะ เนาะ A อันเนี้ยพี่จะติดลบ A แล้วก็เท่ากับ something ใช่ป่ะมันเออมันขี้เกียจติดลบอะพูดง่ายๆเนาะเอาให้มันตาม A อะเนาะพี่กำหนดตาม A แล้วกันซ้ายบวกอะให้เป็น A นะครับพยายามกำหนดทิศด้วยนะถ้ามันเป็นเวกเตอร์นะครับเนาะ v สองอะสามใช่ไหม ไปทางซ้ายไหมโอเค v หนึ่งไปทางขวาก็จะติดลบใช่ไหมลบสาม ใช่ไหมครับ v หนึ่งต้องติดลบมันไปทางขวาแต่เราให้ซ้ายบวกเนาะ อืมอันนี้ก็สาม ลบศูนย์ สามลบลบเป็นบวกบวกสามเป็นหกหารสามนะครับได้สองนะ เมตร per sec square เฮ้ยแสดงว่ามันติดบวกก็แสดงเออมันไปทางซ้ายถูกแหละ นะครับ เห็นไหมติดบวกไม่ได้หมายความไปทางขวาตลอดนะขึ้นอยู่กับเรากำหนดทิศทางนะครับ เห็นไหม อะโอเค ลองดูนี้มั่ง นะครับ ทีนี้ข้อนี้อยากให้มีมุมมองเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของความเร่งนะครับเดี๋ยวมาดูถ้าวัตถุเริ่มเคลื่อนที่จากจุดนิ่งเนี่ยด้วยความเร่งคงที่5เมตร per sec นะครับ square จงหาความเร็วเมื่อเปลี่ยนไป1วินาทีเนาะจากเริ่มต้นความเร็วเมื่อผ่านไป2วินาที3วินาทีอะ อะไรก็ว่าไป คืออย่างนี้อยากให้มีมุมมองอย่างนี้นิดนึงนะครับ ความเร่งเนี่ยเนาะมันคือเท่าไหร่5เมตร per sec square ใช่ไหมความหมายคือว่า เฮ้ย ความเร็วที่เปลี่ยนไปถูกไหมโดยนิยามมันต่อหนึ่งหน่วยเวลา ความหมายคือว่าไอ้ความเร็วที่เปลี่ยนไปต่อหนึ่งหน่วยเวลาเนี่ยนะครับมันเปลี่ยนไปเท่าไหร่ นะครับ มันเปลี่ยนไป5เมตร per sec ต่อหนึ่งหน่วยเวลาคือต่อ sec ถูกปะ เดี๋ยวพี่เขียนอย่างนี้ดีกว่าจะได้ชัด ความหมายคืออย่างนี้เดี๋ยวฟังแล้วอาจจะงงเมตร per sec เมื่อกี้อันนี้ยกกำลังสองใช่ปะความจริงมันคือหารด้วย sec หารด้วย sec ก็คือหารด้วยหนึ่ง sec ความหมายคือว่าเฮ้ย ความเร่ง5เมตร per sec อะความหมายคือว่า ความเร็วอะมันเปลี่ยนไป5เมตร per sec ใน1วินาที หมายความว่า1วินาทีอะ เนาะ ความเร็วเป็นไงครับเปลี่ยนไป จะเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ได้แต่มันเปลี่ยนไปอะ5เมตร per sec แน่ๆ โอเคไหม ถ้า2วินาทีอะถ้าผ่านไป2วินาทีเออมันคงเปลี่ยนไป10ถ้าผ่านไป3วินาทีก็คงเปลี่ยนไปเป็นเท่าไหร่15ทันปะมันเป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งเชิงความเร่งอะมันทำให้เราตอบคำถามพวกนี้ได้ง่ายมาก เพราะว่ามันเริ่มต้นจากศูนย์ใช่ปะ เนี่ยอยู่ ที่เท่ากับศูนย์ตัวที่อะ v หนึ่งเนี่ย ถ้าสมมุติเวลาผ่านไปอะที่ t เท่ากับหนึ่ง sec เนาะเรารู้เลยว่าเอ้ยก็ผ่านไปหนึ่ง sec ใช่ปะความเร่งมันก็ต้องเปลี่ยนไป5เมตร per sec นะ ความเร่ง5เมตร per sec ยกกำลังสองความเร็วก็เปลี่ยนไปเท่านี้เปลี่ยนไปเท่านี้ก็คือเออมันเพิ่มขึ้นมานะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็น5เมตร per sec แล้วถ้าเวลา2วิอะ อันนี้เวลาที่2วิมั้ง นะครับ มันก็คงเป็นไงครับ มันก็คงเปลี่ยนไป10ป่ะ เพราะสองคูณ เพราะว่าหนึ่งวิอะมันเปลี่ยนไปห้าสองวิก็ต้องเปลี่ยนไป10ถูกไหมเหมือนเอาไปคูณเลยอะ ถ้าสามวิเดาสิ อืม เดาได้อยู่ละต้อง15ถูกไหมอืม ไม่ยากนะครับ นี่อยากให้ได้มุมมองประมาณนี้ด้วย ว่าเฮ้ย ความเร่ง5เมตร per sec อะยกกำลังสองนะความหมายคือความเร็วอะในหนึ่งวินาทีอะมันเปลี่ยนไปเท่านั้นอะค่าเท่านี้เลยนะครับในหนึ่งวินาทีนะครับค่ามันเปลี่ยนไปเท่านี้ ดังนั้นเราตอบได้เลยนะครับหนึ่งวิเนาะ v เท่ากับ5เมตร per sec อันเนี้ย10เมตร per sec อันเนี้ย15เมตร per sec นะครับเนาะ ได้ไหมประมาณนี้เนาะอยากให้มีไอเดียอย่างเงี้ยในหัวด้วยนะครับ นอกจากนิยามนะครับ ความจริงก็คือนิยามนั่นแหละ แต่แค่เป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งแล้วกันนะ อะตัวอย่างนี้นะครับ ถ้าวัตถุเคลื่อนที่เป็นวงกลมที่มีอัตราเร็วคงที่ 10 เมตร per sec จาก A ไปยังจุด B นะครับ ใช้เวลา 10 sec นะ จงหาความเร่งเฉลี่ย หา A average A average ก็คือ A นั่นแหละครับ ก็คิดทั้งหมดอะ เออโดยนิยามของ A ก็คืออะไรครับ delta V by delta T เนาะก็คือ v 2ลบ v 1บางคนอาจจะบอกพี่ ถ้าเอา v 2ลบ v 1นี่ผมเอา10ลบ10หรือเปล่า เห็นปะ เนี่ยคือ v 2ปะ10นี่คือ v 1ปะ10เฮ้ย10ลบ10เหลือศูนย์เหรอ ความเร่งเป็นศูนย์เหรอ คำตอบคือไม่ใช่ครับ <laughs> คำตอบคือไม่ใช่ศูนย์นะ มันไม่ได้เอา10ลบ10นะครับ เพราะว่ามันเป็นเวกเตอร์นะ อย่าลืมใช่ไหม มันเป็นเวกเตอร์นะครับ พวกนี้เวกเตอร์ทั้งหมด โอเคไหม ดังนั้นเวลาบวกลบเวกเตอร์อะ มันต้องใช้อะไรครับ หลักการบวกลบเวกเตอร์ หลักการบวกเวกเตอร์เนาะ มันคือหางต่อหัวใช่ป่ะ นะครับ หางต่อหัว ถ้าเราเรียนเรื่องเวกเตอร์มานะหางต่อหัว tail to tip ไม่เอาหัวต่อหางด้วยนะ ต้องเอาหางขึ้นก่อนนะครับ แล้วค่อยต่อหัวใช่ไหมในหลักการนี้ ถามว่าพี่แล้วทำไงนะครับ คืองี้ v 2เนี่ย ให้มันไปทางขวาใช่ไหมโอเคอ่ะ v 2นะครับ ส่วน v 1มันขึ้นใช่ไหม แต่ถ้าลบ v 1นะครับ เวกเตอร์ที่ติดลบอ่ะ ก็คือนิเสธเวกเตอร์เนาะ ภาษาทางคณิตศาสตร์ ก็คือเอาเวกเตอร์ v 1มา เนาะ เหมือนนี้เลย เนี่ย ตอนแรกเวกเตอร์มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะ เนาะ v 1ใช่ไหม แล้วพี่พลิกมันกลับ อย่างเงี้ย ปุ๊บ แค่พลิกมันกลับเฉยๆ เอาเวกเตอร์ v 1พลิกกลับ เราจะเรียกมันว่าลบ v 1ได้ทันที เป็นนิเสธเวกเตอร์ เห็นไหม แล้วพี่ชาวเนี้ยมาบวกกันนี่ ก็คือหางต่อหัว เห็นปะ ก็เอาหางของลบ v 1เนี่ยมาต่อหัวนี่ปุ๊บ สุดท้ายมันจะบวกกัน ปุ๊บ อย่างนี้เลย ได้ v 2บวกกับลบ v 1อันนี้บวกแบบเวกเตอร์นะครับ โอเคไหม ก็คืออะไรครับ ก็คือ v 2ลบ v 1อะ อันนี้คือ delta v ครับ ไอ้สีเขียวเนี่ย ดังนั้น เฮ้ย อันเนี้ยมันคือเส้นสีเขียวนะ เส้นสีเขียวเราจะหาขนาดยังไงครับ เราจะหาขนาดจากพีทาโกรัสถูกปะ เราไม่สามารถเอา10ลบ10ได้นะ เพราะมันเป็นพีทาโกรัสเห็นปะเออ มันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากอะนะครับ แล้วถามว่าทำไงก็เอานี่ยกกำลังสองบวกนี่ยกกำลังสองใส่ square root ถูกปะ ดังนั้น delta v อ่ะเนาะหา delta v จากพีทาโกรัสได้ อ่ะ delta v กำลังสองนะครับ เท่ากับ v 1กำลังสองบวก v 2กำลังสอง ก็ตอนนั้นมันเป็น10อะนะ เออ ก็ใส่ square root ให้มันนิดนึงนะครับ ก็เป็น2คูณ10กำลังสองดึง10ออกก็เป็น10 root 2นะครับ ปึ๊บ อันนี้เหลือ delta v ความจริงเหลือ delta v ตั้งแต่อันนี้เนาะ เราใส่ square root ให้มันละนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเอาเนี้ยไปแทนในหนึ่งเนี่ยจบละ เออ เนาะ แล้วก็หารด้วยเวลาเรียบร้อยเลยเนาะ อ่ะ จบจบจบนะครับ แทน delta v ใน1นะครับ ได้ความเร่งละ เอาแค่ขนาดพอ อันนี้ลงไป 10 square root 2 เมตร per sec ใช่ไหม ก็แทนไปหารด้วยเวลาเท่าไหร่นะจำไม่ได้ 10 วิ โอเค อ่ะ 10 วิ 10 ปึ๊กปึ๊กตัดกัน เหลือ square root 2 เมตร per sec เรียบร้อยนะครับ จะเห็นว่ามันมีความเร่งนะครับ แม้ว่าอัตราเร็วอ่ะ มันจะคงที่เป็น10เป็น10ใช่ป่ะ เออ อัตราเร็วไม่ได้เปลี่ยนเนาะ เหมือนเราขับรถเร็วคงที่อ่ะ เนาะ แต่เราแค่เลี้ยวโค้งเนี้ย มันมีความเร่งนะครับ เนาะ แล้วมันมีชื่อความเร่งนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนเรื่องวงกลมเนาะ มันเรียกว่าความเร่งสู่ศูนย์กลางนะครับ เนี่ยมันจะเฉียงเฉียงอย่างนี้ใช่ป่ะ เห็นป่ะ เนี่ย ตรงเนี้ยทิศมัน เออ จะเข้าสู่ศูนย์กลาง แต่ค่อยว่ากันนะครับนะ เอาไอเดียก่อนว่าความเร่งอ่ะ มันต้องใช้เวกเตอร์ของความเร็วเนาะ ความเร็วที่เปลี่ยนไปต่อหนึ่งหน่วยเวลานะครับ ประมาณนี้ อ่ะก็ประมาณนี้น่าจะพอเห็นภาพแล้วว่าความเร่งเป็นยังไงนะครับ ไม่ได้ลบแบบสเกลาธรรมดานะครับนะเออความเร็วที่เปลี่ยนไปเนี่ย โอเค เดี๋ยวขอสรุปหน่อยเพราะเราเรียนมาค่อนข้างเยอะพอสมควรใช่ป่ะตั้งแต่นะครับ ระยะทางการกระจัดความเร็วความเร่งเนาะโอเคครับ เดี๋ยวมาเริ่มต้นอย่างนี้เนาะก็สมมุติว่าเรามีอันนี้แล้วกันนะครับ แกน x y นะครับ แล้วก็มีอะไรดีแมลงวันอะไรอย่างนี้ไหมนะครับน่าชอบสมมติแมลงวัน อยู่ที่ตำแหน่งหนึ่งตำแหน่ง x 1 y 1อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วมันก็คงบิน บินว่อนไปโอ้แถวๆนี้ก็ได้อุ้ยเดี๋ยวแถวนี้ดีกว่าบินว่อนไป อ่ะอยู่นี่ปึ๊บเป็น x 2 y 2เนาะซึ่งณเวลาต่างกันนะ อันนี้ก็เวลา t 1ก็ได้ เวลานี้ก็คือ t 2เนาะโอเคไหม ถ้าเราจะเขียนอธิบายเนาะตั้งแต่ตัวแปรแรกที่เราเรียนก็คือเรื่องของตำแหน่งใช่ป่ะตำแหน่งก็คืออ่ะใช้เวกเตอร์อะไรครับเวกเตอร์ r เนาะสีเขียวดีกว่าเวกเตอร์ r หรือเวกเตอร์ x ก็ได้แสดงตำแหน่ง อันนี้ก็ r 1ถูกไหมครับเวกเตอร์เนาะนี่ก็ r 2เวกเตอร์ดังนั้นปริมาณแรกจริงๆอ่ะมันคือตำแหน่งครับโอเคไหมตำแหน่งอ่ะเป็นเวกเตอร์ แต่คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยพูดถึงนะนะครับ เดี๋ยวพี่ขอพูดถึงนิดนึงตำแหน่งเวกเตอร์ r เนาะก็บอกตำแหน่งเฉยๆนะครับ หรือ x ก็ได้ ถ้าเป็นแกนเดียวก็แกน x ใช่ไหมอันนี้เป็นตัวแปรแรก ซึ่งนิยามไม่มีอะไรเลย ก็ลากจากจุด origin ชี้ไปอย่างนั้นนะครับเนาะความจริงจะท่องอย่างนี้ก็ได้นะ เส้นตรงที่ลากจากจุด origin origin คือศูนย์ศูนย์เนาะไปวัตถุเป็นเวกเตอร์นะครับ นี่เป็นปริมาณแรก แต่มันเป็นปริมาณที่ง่ายไม่มีอะไร <laughs> ก็ชี้ไปเลยเออมันอยู่ไหนก็อยู่นั้นนะครับเนาะประมาณนั้น ทีนี้มันจะมีปริมาณถัดๆมาที่เราต้องท่องใช่ป่ะเนาะซึ่งมันจะเป็นชุดของสเกลากับเป็นชุดของเวกเตอร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่แรกว่าอะไรเป็นสเกลาอะไรเป็นเวกเตอร์เนาะอันแรกที่เป็นสเกลาคืออะไรครับ คือ s ระยะทางถูกปะถูกไหมระยะทางนะครับ ระยะทางคือเส้นทางการเคลื่อนที่ทั้งหมดเนาะนิยามนะครับ เส้นทางการเคลื่อนที่ทั้งหมด หน่วยอะไรครับ เมตร เนาะคู่หูของมันคือการกระจัด เวกเตอร์ s นะครับ หรือ delta r delta x ก็ได้ แล้วแต่ว่าเราจะเรียกไงนะ นะมันคือการกระจัด อ่ะนิยามแรกของมันคือนะครับ เส้นทางที่สั้นที่สุด ซึ่งอันนี้น่าจะทราบกันดีเนาะอันที่สองคือเส้นตรง ที่ลาก จากจุดเริ่มต้น ชี้ไปจุดสุดท้าย นะครับ ส่วนหน่วยก็เมตรเหมือนกันนะ ไม่มีอะไร นะครับ แต่ความจริงมันมีอีกนิยามหนึ่งอ่ะคือการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งเนาะเขียนไม่พอ อ่ะเขียนไม่พอก็ได้หดไป อีกนิยามหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงตำแหน่ง นะครับ มันก็คือตามนี้แหละ เนาะระยะทางการกระจัดเป็นคู่หูแรก คู่ที่สองเนาะคืออัตราเร็วใช่ปะ คู่ที่สอง คืออัตราเร็ว ตัว v ใช่ไหม แล้วก็ความเร็ว เวกเตอร์ v นะครับโดยนิยาม v คืออะไรนะครับพี่ขอไม่เขียนเป็นภาษาไทยแล้วนะเพราะนี่มันเขียนเป็นสมการได้ก็เอาระยะทางมาเอา s มานะครับหารหนึ่งหน่วยเวลาก็คือ delta t นะครับ เห็นไหมอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นความเร็วล่ะความเร็วเป็นปริมาณเวกเตอร์ใช่ป่ะความเร็วเป็นปริมาณเวกเตอร์ต้องเอาการกระจัดเวกเตอร์ s มาหาร delta t หรือจะเขียนเป็น delta x อย่างนี้ก็ได้ by delta t ก็ได้ delta r ก็ได้แล้วแต่นะครับ เห็นไหม โดยหน่วยอ่ะ s ใช่ไหมหน่วยเมตรอันนี้ sec ใช่ไหม อันนี้เมตร per sec เหมือนกันเลย อันนี้เมตร per sec ใช่ไหม อันนี้เมตรอันนี้ sec นะครับ pattern เดียวกัน เนาะส่วนชุดต่อมานะครับเนาะเอาแค่นี้พอเอาแค่ตรงนี้ ก็คือความเร่ง เราไม่ได้นิยามอัตราเร่งไว้นะครับส่วนใหญ่เขาจะพูดว่าขนาดของความเร่งเนาะหรือถ้าพูดอัตราเร่งก็เหมือนขนาดของความเร่งนั่นแหละแต่เขาไม่ได้มานิยามแบบเอาอัตราเร็วที่เปลี่ยนไปไม่มีอย่างนั้นนะครับเนาะอ่ะความเร่งนะครับ เวกเตอร์ A ก็ขอเขียนเป็นสมการเนาะเวกเตอร์ A นะครับความเร่งคือความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไป ต่อหนึ่งหน่วยเวลา ถ้าแตกย่อยๆก็เป็น v 2ลบ v 1ใช่ไหมครับ หาร t 2ลบ t 1 ได้ไหม เนี่ยทุกอย่างก็จะอยู่ในนี้เนาะโอเคไหมเออลืมเขียนการกระจัด การกระจัดเขียนไปด้วยเนาะในนี้นะครับ มันก็คือเส้นตรง ที่ลากจากจุดเริ่มต้นอันนี้นะครับ ชี้ไปจุดสุดท้าย นี่คือ การกระจัด ซึ่งการกระจัดอะมันก็คือ r 2ลบ r 1นั่นแหละ เราเคยพิสูจน์มาแล้ว ใช่ไหมครับ คือเดลต้า r เนาะ แล้วก็มีพวกเรื่องของเวลาใช่ป่ะเออเดลต้า t นะครับจับหานู่นนี่นั่น ก็จะได้เป็นปริมาณพวกนี้ ดังนั้นปริมาณทางฟิสิกส์ที่เราเรียนกันมาทั้งหมดเนาะก็จะมี 6 ตัวหลักๆ อันแรกคือตำแหน่ง โอเคไหมอันที่สองระยะทางสามก็การกระจัดสี่อัตราเร็วห้าความเร็วนะครับ แล้วก็หกความเร่งนะครับ เห็นไหมประมาณนี้นะครับ